สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Arena Master 2 นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว PvP Battle ก็ต่อสู้แบบ 3v3 นั่นเองนะครับ สามารถเล่นแบบ Real Time ได้นะฮะก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมจะมีบน store ไทย แล้วก็มาพร้อมภาษาไทยด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่า setting ต่างๆเนี่ยสามารถกดเข้ามาตรงด้านขวาบนของจอตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยมันจะมีให้เราปรับอยู่นะครับ นะก็ลองปรับดูแล้วกันนะครับ ภาษาที่เหลือก็จะมีในส่วนของเกาหลีกับอังกฤษนะครับ ก็ปรับเอาตามที่เราถนัดนะครับผมประมาณนั้นนะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการต่อสู้ดีกว่านะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยจะมีฮีโร่ให้เรามาตอนแรกเนี่ยนะครับ ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีสายยิงไกลนะครับ มีสายแท้งนะครับ แล้วก็เป็นแบบสายที่แบบว่าเป็นแบบ assassin นะครับเนี่ยอันนี้คือ assassin นะที่ผมเล่นอยู่นะครับนะตอนนี้นะโอเคนะครับ ตามนั้น มากดเข้าไปเลยครับ กดเล่นตรงนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเมนูด้านนอกเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็โหมดตัวเกมเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 โหมดนะครับ จะมี team deathmatch จะมีตาต่อตาฟันต่อฟัน แล้วก็ตำรวจกับผู้ร้ายนะครับ2โหมดนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะเข้าไปรอแล้วแบบรู้สึกว่ามันจะนานนะครับ แต่ว่าโหมด team deathmatch เนี่ยแป๊บเดียวนะครับ มากดเข้าไปเลยนะครับผม จัดไปจัดไปนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าห้องรอนะครับ แล้วก็ภาพตัวเกมก็จะเป็นมุมมองด้านบนแบบนี้นะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็รอคนออนไลน์เข้ามานะครับ ประมาณนี้เฮ้ยคนนี้เหมือนจะแบบว่า น่าจะเล่นนานแล้วนะสำหรับคนนี้นะครับ เขาจะมีแบบอะไรแปลกๆมาเนาะประมาณนั้นนะฮะ รอคนครับรอคนอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วก็วิ่งเล่นในแผนที่ตรงนี้ครับ แผนที่อันนี้ก็เป็นแผนที่ที่จะเอาไว้ต่อสู้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ ต้นหญ้าประมาณนั้นนะครับ สามารถมาหลบได้ ชึบชึบชึบนี่กำลังมีคนออนไลน์เข้ามาอยู่นะครับเรื่อยๆนะฮะ ก็จะต้องให้มันครบแบบ6คนก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวเกมก็จะแบ่งฝั่งนะครับ ฝั่งละ3คนนั่นเองนะครับ ต่อสู้กัน ทำไมรอบนี้คนมันเข้ามานานจังวะเข้ามาช้าประมาณนั้นนะปกตินี่เข้ามาเร็วมากเลยนะ ปึ๊บแล้วอีก2คนครับ2คนสุดท้าย สามารถที่จะแบบว่าเนี่ยพิมพ์ได้นะ พิมพ์คุยกันได้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยส่งแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีโมจิอะไรพวกนี้ได้นะฮะเห็นไหม นี่ยิ้มยิ้มเยิ้มเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฟึบนี่คนอื่นเขาก็แบบส่งมาประมาณนั้นนะเห็นไหมตอนนี้เขาแบ่งฝ่ายเรียบร้อยครับ แดงกับเขียวนะครับผมมาตามนั้นจัดไป ตัวเกมก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ เป็นแบบเหมือนไอเทมอะไรสักอย่างเนี่ย เอาไว้แบบมาเพิ่มเลือดหรือว่าใช้ทำอย่างอื่นได้นะครับ เล่นไปเรื่อยแล้วเราก็จะได้มานะครับผม อุ๊ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ๊ยจัดไป นี่นี่อู้อู้อู้ไม่ได้ไม่ได้ skill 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 คือถ้าเราคิดว่าเราสู้ไม่ได้เนี่ยนะครับ เราก็แบบถอยก่อนก็ได้นะฮะ ถอยออกมานะครับ แล้วก็อยู่แป๊บหนึ่ง อยู่นิ่งๆแป๊บหนึ่งนะครับ เลือดมันจะเพิ่มขึ้นมาให้ เห็นไหม เลือดมันจะเพิ่มขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ อุ๊ย มาดิ มาดิ จัดไปเพื่อนสวย จัดไป จัดไป ตามมัน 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 นี่แน่ โอ้โห <laughs> กะว่าจะเข้าไปจัดการซะหน่อย ตายเองซะงั้นเลย มาครับ ไปครับ เฮ้ย อันนี้ โอ้ มันอ้อมมาตรงนี้ด้วยเหรอ อันไหนน่ะ อันไหน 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 มาดิเพื่อน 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 เอ้ยจื้อ นี่แน่ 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 โดนแล้วเพื่อน โดนแล้วเพื่อน โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วเรียบร้อย นี่แน่ เฮ้ย ถอยมาก่อน โอ้โห เรียบร้อยว่ะ มา อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ติดกับดัก ถ้าเกิดเป็นสายธนูเนี่ย มันจะมีกับดักนะครับ แล้วก็ในส่วนของการต่อสู้เนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่ 2 นาทีนะครับ หรือว่าถ้าทีมไหนเนี่ยสามารถที่จะแบบต่อสู้ได้ แล้วก็ ชนะได้แบบว่า 8 คนนะครับ ผมก็จะแบบชนะเกมนั้นไปเลยนะ ประมาณนั้นนะ นี่แน่ เอื้อ เรียบร้อย โอ้โห ตายละ ทีมไหนวะเนี่ย ทีมสีแดงครับ 7 แล้วฮะ ทีมสีน้ำเงิน ยัง 6 อยู่เลย ทีมผมนี่แหละสีน้ำเงิน ปึ๊บ มาเพื่อน แล้วก็เรียบร้อยไป นี่แน่ โอเค เฮ้ย ใครได้วะเนี่ย ทีมไหนชนะเนี่ย ทีมผมนี่หว่า อ้าว ยังไงวะเนี่ย งงๆนิดนึง สรุปทีมผมสีแดงใช่ไหม นะฮะ ก็รูปแบบการเล่นจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยเนี่ย เวลาเล่นเสร็จก็จะได้รางวัลต่อสู้อะไรพวกนี้มานะฮะ เก็บสะสมไว้นะครับ เอาไว้เอาเปิดกล่องประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้นะ มาเดี๋ยวไปต่อสู้อีกสักรอบแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเร็วมากเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนฮีโร่มาดีกว่า ใช้ฮีโร่ตัวนี้มั่งอะ ธนู จัดไปครับ เหมือนมีเวลากำหนดอะไรยังไงไม่รู้เนี่ย เห็นไหม มีเวลาที่เหลืออะไรด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค มารอครับ รอเหมือนเดิม ปึ๊บ ทำไมรอบนี้เงียบกิ๊บจังเลยวะเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาเลย ปึ๊บ วิ่งไป รอคนเข้ามาอย่างเดียวนะครับ เฮ้ย เหมือนไม่มีเลยอะ รอบนี้ กดออกก่อนแล้วกันนะครับ ปกติตอนแรกอะ ถ้าเกิดกดเข้ามารอนะ แป๊บเดียวก็แบบมีคนเข้ามาเต็มแล้วอะ แต่พอผมอัดคลิปแล้ว เฮ้ย ทำไมคนมันหายไปไหนวะ <laughs> แปลก เงียบกิ๊บเลยนะครับตอนนี้ มาละหนึ่ง รออีกโอ้โหอีก4คนเลย มาแล้วมาแล้ว กำลังโหลดเข้ามาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จัดไปเพื่อน ผมไม่แน่ใจว่าสามารถชวนเพื่อนตัวเองเข้ามาเล่นได้ด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ถ้าเกิดชวนเข้ามาในทีมอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วแบบว่า คือตัวเกมมันจะแบ่งให้อัตโนมัติอะ เราอาจจะเป็นปรปักษ์กับเพื่อนเราก็ได้นะ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันแบบ สามารถที่จะชวนเพื่อนเข้ามาเล่นได้ด้วยหรือเปล่านะครับ อีก2คนน่ะ ต้องรอจนกว่าจะครบนะครับถึงจะเล่นได้นะฮะ ถ้าเกิดไม่ครบล่ะ นะกดเริ่มได้ป่ะเอ้ยกดเริ่มได้เว้ย2-2ก็ได้อะมาไม่ครบ เหมือนผมเป็นคนสร้างห้องอะหรือเปล่าประมาณนั้นนะ มาครับผม2-2ผมอยู่คู่กับท่านหมีคนนี้ฮะ อยู่ไหนวะ มันวิ่งไปไหนแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามอ่ะ เฮ้ยนี่ไงโอ้นี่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 วางกับดัก วางกับดักครับวางกับดักสวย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 เรียบร้อยสวยงาม ยิงยิงไกลยิงไกล ไปไปเพื่อนไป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 อุ้ยอุ้ยวางกับดักวางกับดักวางกับดัก นี่แน่ชึบอันนี้ตีกับดักแล้วตีกับดักแล้วนี่แน่ ยิงยิงปึ๊บถอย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  <laughs> ต้องแบบมีชั้นเชิงนิดนึงอุ้ยวางกับดัก วางกับดักไป ปึ๊บนี่แน่ นี่แน่ skill โอ้โหไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันมาข้างหลังผมว่ะ พลาด ผมว่ารอบนี้แพ้แน่เลย เพื่อนไหววะเพื่อน มันหลบอยู่อ่ะนั่นไงนั่นไงวางกับดักครับวางกับดักครับ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้โหเขาใช้ skill คือตัวผมค่อนข้างบางนะครับถ้าเกิดเป็นนักธนูแบบนี้นะ ไม่น่าไหวละ 4-1 ครับผมเรียบร้อยชั่วโมงนี้ ไปไหนละ โอ้อยู่ตรงนี้โอ้โหหลบหลบหลบซ่อนหลบซ่อน นี่แน่นี่แน่ หลบซ่อนตัว จบแล้วงานนี้ เหมือนตัวละครไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่คือมันสามารถอัพตัวละครได้ด้วยนะครับ ยิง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  ยิงยิงวิ่งหนีวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว นี่แน่ อ้าวเรียบร้อยครับ ก็คือเวลาหมดนะครับ ฝ่ายไหนที่แบบว่าทำการ kill ได้เยอะที่สุดก็จะชนะไปนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม โอเค เรียบร้อยครับผมโอ้ไม่ได้รางวัลอะไรเลย <laughs> อ่ะก็ในส่วนของรูปแบบ gameplay ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูร้านค้านะครับ มีของมาขายด้วยนะเห็นไหมตรงนี้ผมซื้อไปแล้วครับ2อันนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นธงสนามรบแล้วก็น้ำยาล่องหนนะครับ ใช้เงินจากตรงนี้ซื้อได้นะครับ ผมก็ลองเข้ามาซื้อดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะแบบเติมเงินประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้ครับฮีโร่นะครับ ฮีโร่ของเราเนี่ยมันจะมีในส่วนตรงนี้ครับที่เป็นผลึกตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบว่าเก็บสะสมไปเรื่อยนะครับ ได้จากการเปิดกล่องหรือว่าได้จากการไปซื้อมาจากร้านค้าเมื่อกี้นั่นแหละนะครับอันนี้คือผมซื้อมาแล้วเห็นไหมก็กดติ๊กเข้าไปที่ฮีโร่ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีในส่วนของชิ้นส่วนของตัวฮีโร่ครบแล้วใช่ปะแล้วก็กดนะครับตรงนี้ครับอัปเกรดได้นี่เพิ่มตังค์เข้าไปอัปเกรดเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะ ความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นชัดเจนนะครับ เวลาการต่อสู้โจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะฮะนี่คือความได้เปรียบนะครับของฮีโร่เวลาที่เราได้ของตรงนี้ครบมานะครับประมาณนั้นนะมันจะมีเลเวลบอกชัดเจนนะครับ rank ก็คือ rank ส่วนเลเวลตัวละครก็จะเป็นเลเวลตัวละครตามนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นก็จะมีตัวละครตัวอื่นนะครับ ที่จะมีให้เราได้สามารถเล่นได้นะครับ ก็ความสามารถของตัวละครแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมสามารถที่จะกดเข้ามาดูได้นะครับ skill มันจะมีบอกอยู่นะครับว่า skill ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ความสามารถแบบไหนยังไงเนาะคล้ายๆกับเกม MOBA เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้แต่ว่าคือมันเล่นง่ายกว่านะครับ อันนี้จะเป็นวัตถุโบราณนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเล่นไปเรื่อยครับ นะมันก็จะปลดล็อกให้นะครับผม มันเหมือนกับเป็นพวก spell อะไรหรือเปล่านะครับ ที่จะเอาไว้แบบ ใส่ตรงนี้นะครับ ได้อีก2ช่องนะเนี่ยเอาไว้แบบไปเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนะครับ กดใช้เนี่ยมีกับดักมีกระหายเลือดมีอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันกันละกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ ที่จะให้เราสามารถที่จะมาเปิดได้ ต้องเข้าไปเล่นในตัวเกมเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บสะสมตรงนี้นะครับ มันก็จะได้มาแล้วนี้ก็จะเป็นซองจดหมายเนาะในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่า login อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้มานะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ นี่เฮ้ยมีสติกเกอร์หลายอันว่ะ emoticon นะครับนี่นะ ก็รอให้มันปลดล็อกก่อนนะครับ เราถึงจะได้มานะ ไม่รู้ว่ามันจะปลดล็อกจากอะไรนะครับ หรือว่าจะต้องใช้เพชรในการซื้อตรงนี้หรือเปล่านะครับ น่าจะอย่างนั้นนะ ถึงจะได้มานะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า rank อันดับต่างๆ ของแต่ละคนนะครับ มันก็จะมีบอกเนาะประมาณนั้นนะครับผม ก็ราวๆนี้แหละนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของตัวเกมนะ มันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนนะครับ มันเล่นง่ายนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะมาปรับเปลี่ยนได้นะครับ รูปอวตารนะครับผม เนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนได้เลยนะครับเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับเป็นเกมที่เอาไว้เล่นฆ่าเวลาเล่นสนุกๆอะไรประมาณนั้นก็อาจจะมีแอบหัวร้อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่ะลองเล่นดูแล้วกันนะครับอ่ะไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยกันละกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีทุกคนครับผม